ก็เอาเลยทานข้าวกลางวันเสร็จแล้วก็ วันนี้วันอังคารที่ 13 สิงหานะครับผมก็พี่เป้จัดรอแล้วนะครับผมก็วันนี้แดดเปรี้ยงเลยฝนน่าจะตกมั้งวันนี้เมื่อวานตกปล่อยๆหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็เช่นเคยนะครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับผมเนาะเส้นสุรินทร์บุรีรัมย์ เส้น 226 นะครับผมออกจากตัวเมืองสุรินทร์มา 4 กิโลซอยแรกอยู่ซ้ายมือนะครับบ้านตะเคียนนะครับผมเนาะ ก็หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักถึงจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะของผมนี่จะขายแต่หน้าเฟซ ในช่อง YouTube ก็ขาย เพิ่งลงนะครับเพิ่งลงได้สักพักใหญ่ๆนี่เองนะครับผมก็ผู้ติดตามยังน้อยอยู่นะครับเล็กๆน้อยๆพอได้ขายนะครับส่วนเรื่องรายได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกเพราะว่าไม่รู้ยังไงหรอกไม่รู้เรื่องกับเขาหรอกเอาเป็นว่าลงแล้วพอขายของในร้านเราออกได้ลูกค้าได้เอาไปใช้ รับงานใช้เปิดฟังเพลงมีความสุข เราก็ดีใจแล้วนะครับผมเอาเป็นว่า ร้านนี่นะครับผม เบอร์โทรตามนี้นะครับผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับผมเนาะ ก็ ร้านเราโอนแล้วก็จัดส่ง นะครับ เราจัดส่งให้ทุกท่านนะครับท่านโอนมาไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ของบางท่านนี่โทรตามก็คือผมส่งสลิปไม่ได้นะครับเพราะท่านไม่มีไลน์ไม่มีเฟซอะไรเลยนะครับผมต้องจดที่อยู่ท่านท่านจดไอ้เลขบัญชีผมแล้วก็โอนมาอันนี้ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมเพราะว่าท่านใจถึงมากนะครับผมแต่ก็ อย่างว่าแหละเรามีหน้าร้านลูกค้าก็มั่นใจนะครับผมของผมมีหน้าร้านจดพาณิชย์ ภาษีสรรพากรอะไรครบหมดเลยนะครับผมเนาะ
นะครับถ้าใดที่อยากจะมาเยี่ยมชมร้านก็เรียนเชิญนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผมนะครับ ก็เรื่องนี้ก็ไม่คุยเยอะครับทีนี้เจ็บคอครับ
ขายเลย
อัลโหลนะครับผมนี่ไม่นะครับ
คู่นี้
เดี๋ยวบอกเขาชัวร์นะครับเบต้า
ของอะไร
58A นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะครับ ตัวนี้อะไรนี่อ่านไม่ออกครับผม
อ๋อตัวนี้ไม่เป็นไรตัวนี้เป็นเลดเสียงดีเลยนะครับผมตัวนี้เสียงดี
แต่เสียงดี เสียงดีครับผม นะครับ คู่นี้นะครับ
คู่
ผมขอ
เท่าไหร่
อะไรนะเมื่อกี้ 500 บาทรวมส่ง
500 บาทรวมส่งนะครับคู่นี้ไม่แพงนะครับเสียงดีเลย
นะครับ ไม่แพงเสียงดีนะครับผม test แล้ว
นะครับผม
นะครับ
500 บาทรวมส่ง
โล check one two นะครับเสียงดีครับผมนะครับ
อ่ะโอเค อ่ะพี่เป้ขายเลยอันนี้อะไร
อ่ะนะครับ วันนี้มีอันนี้ power นะครับของสมชัยนะครับหน้าทองนะครับใช่ไหม
สมชัยสีขอใช่
สมชัยสีขอนะครับตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เดี๋ยวเทอร์โบตัวนี้เป็นหม้อแปลงชุดไฟอะไรนี่เป็นรุ่น800
นะครับ
วัตต์นะครับผม
800 วัตต์เทอร์โบนะครับ
ปกตินี่จะเป็น MOSFET
นะครับ
จานบินนะครับเนาะเป็น
นะครับนะครับ
10N
ครับ
แต่เจ้าของเขาบอกว่าต้องการความแรงเพราะไฟอะไรมันพอหมดนะครับคาปาตัวเบลเลอร์เลย
นะครับ ครับ ใช่
ชุด balance นี่ใส่มานะครับ
นะครับ
ก็เอาง่ายๆเลยนะครับถ้าท่านใดรู้จักครูเสือนะครับ ครูเสืออยู่ซีเกตเนาะ
นะครับ
ก็เอาไปให้ครูเสือแกไปใส่ตัวนี้ข้างละกี่คู่พี่เป้
ตัวนี้ข้างละ1 2 3 4 5 6 7 8คู่ครับผม
ข้างละ8คู่ 800 วัตต์ก็โอ้
ครับเป็นบอร์ ดไร้3ชั้นนะครับผมตัวนี้นะครับผมแรง
อ่ะพี่เป้โฆษณาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
นะครับ บอร์ดไร้ 3ชั้นนะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับ 18ข้างละ2ถึง3ดอกนี่โอ้
โอ้ สบาย
สบายเลยนะครับผม
นะครับผม
ไฟขึ้นปกตินะครับพี่น้องจะเป็นไฟสีแดงเลยทั้งชุดนะครับเป็นไฟหยดน้ำนะครับผมนี่
บอกโอ้สวยสวย
นะครับผม สวยมากครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับไม่มีก๊อกแก๊กเลย
อ่ะราคาเลย
ราคา 4,500 บาทเท่านั้นเองนะครับ
เท่านั้นนะครับมีฝานะครับเนาะพี่เป้เนาะ
มีฝานะครับมีฝาสวยครับนี่นะครับฝาสวยมาก
ฝา อ่ะอาจจะมีตามอายุเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ
นะครับ ครับผมนะธรรมดาไม่มีผลต่อเสียงครับผม
อ่ะโอเค
นะครับ อ่ะ
อ่ะผ่านไปเรียบร้อย
นะครับ อ่ะมาถึงตัวนี้ครับเป็น
อันนี้
power amp ประกอบนะครับผมตัวนี้นะครับ 3,700 บาทเท่านั้นเองนะครับ
โอ้หม้อแปลงลูกใหญ่มาก
มาแปลงลูกใหญ่ตัวนี้
3,000 กว่าบาทหม้อแปลงลูกใหญ่
ครับนะครับผมในตัวนี้ก็เขาประกอบมาแบบนี้นะตามภาพเลย
อ่ะ กี่คู่นี่เยอะแท้
เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คู่ครับผม
โอ้ข้างละ10คู่
10คู่
ถ้านับตามวัตต์นี่1,000 วัตต์เลยนะนี่ต่อข้างนี่
ครับแนะนำตัวนี้18ข้างละ2นะครับ12ข้างละ4ได้นะครับผม 12ข้างละ4ได้
อ๋อบอร์ดอยู่ข้างหน้าใช่ไหมพี่เป้
บอร์ดไดตัวนี้นะครับบอร์ดไดตัวนี้เป็น
อ่ะพี่
AB นะครับผมนะครับ
อ่ะ บอร์ดได้สองข้างเลยเนาะซ้ายขวาอยู่หน้าพัดลม
ครับผม นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้ไม่มีไฟนะครับผมไม่มีไฟขึ้นนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยไม่มีไฟขึ้นนะครับเม็ดไฟไม่มีแต่ใช้งานปกตินะครับผมนี่นะครับ
อ่ะ
3,700 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่
อ่ะนี่ฝาอยู่ข้างล่างนะครับผมเนาะอ่ะ
ไฟข้างล่างนะผมอ่ะ
นั่นเลย
ตัวนี้นะครับเป็นหม้อแปลงคลาสดีนะครับผมเทอร์โบอะไรเนี่ยนะครับอะไรนะไทเกอร์
ของไทเกอร์เนี่ยแหละของครูเสือนะครับ
แอม ของครูเสือนะครับเอามาดูใกล้ๆก่อนครับผมตัวนี้เป็น class D นะครับโอ้สวยมากเลยคาปาสีลูก
อีขับปลาเป็ดลูก
TR โอ้คาปาแปดลูกครับผม TR นี่ข้างละกี่คู่นั่นนี่
เฟดตัวนี้เป็นมอดเฟด
นะครับ
1 2ตัวนี้ข้างน่าจะ2คู่
นะครับ
2คู่แต่แรง
แต่ว่าแต่
แน่นอนนะครับอันนี้ชุด
แรง เสียงดี
ดีเลย์แล้วก็ balance ครบหมดเลย
ชุด delay ชุด balance นะครับ ตัวนี้นะครับ18ข้างละ2ถึง3ดอกนี่ YC นะ YC นะครับแน่นเลย
แน่นเลยแม่เหล็ก 2ก้อนดันออกนะครับตัวนี้ลองแล้วผม
ครับผมดันออกนะครับ
test
เสียงดีมาก
ของเรา test อะไร500ไอตัว21นิ้ว 105
ยี่เป็น Y5ครับข้างละ2นะครับ
สะเทือนเลยครับตัวนี้แนะนำเลย
สะเทือนนะครับ
6,500 บาทนะครับผมเนาะ
6,500 บาทเท่านั้นเองสวยๆนะครับผมนี่
power amp อ่ะจะมีค่าจัดส่งนะครับผมเนาะจะมีค่าจัดส่งคือแจ้งไว้ก่อนเลย
นะครับ นะครับ
ท่านอย่าบอกว่า 6,500 บาทขอลด 6,000 แล้วรวมส่งได้ไหมอันนี้ไม่ต้องทักมาครับผม
ครับ
เนาะเดี๋ยวจะผิดใจกันนะครับผม
ขอ ครับขอท่านที่พร้อมนะครับผม
เดี๋ยวจะผิดใจกันเปล่าๆตามนั้นแหละร้อนด้วยบางปูน
นะครับ มา ถึงตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ
กราวนะ
ไทเกอร์แอมเหมือนกันนะครับตัวนี้
อีกแท่นหนึ่งนะครับเพราะได้มาเยอะ
นะครับตัวนี้เป็น ตัวนี้ 8,500 บาทนะครับผมตัวนี้ 8,500 บาทตัวนี้เป็น switching เหมือนกันนะครับภาคจ่ายไฟมีอยู่2ชุดนะครับนี่
ตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่น 5,000 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
นะครับ ตัวนี้18นิ้วคาราซีได้เลยนะครับคาราซีแนะนำ
ค่าละ 3 ถึง 4 ดอก
ครับตามวัดลงลำโพงแต่ดอก1,200เนี่ย1,200ลงมาเนี่ยคาราซีเนี่ยได้นะครับผมนี่นะครับสวยๆนะครับไอ้อะไรนะชุดจ่ายไฟเนี่ยภาคจ่ายไฟนี่2ชุดนะครับผม
นะครับผม สวิตชิ่งชุดไฟนะครับผม
switching นะครับผมพัดลมนะครับ4ตัว นะครับ
นี่ชุดดีเลย์แยกซ้ายขวาชุดไฟโอ้แน่นอนสุดยอด
นะครับ สวยมากครับตัวนี้ ทำได้สวยมากครับ ผมยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลย
นะครับแรง ไม่จีไม่หำนะพี่เป้
นะครับ ไม่จีไม่หำนะครับไฟขึ้นปกตินะครับ
ไม่จีไม่หำ
ไฟอุสวยแต่ไฟสวยมากไฟหยดน้ำนะครับ
ไฟสวยนะครับผมอ่ะไทเกอร์แอม
ผมตัวนี้ นะครับ
8,500 บาทนะครับผมเนาะ
นะครับ 8,500 บาทนะครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็น
นะครับผม
Tiger Amp เหมือนกันนะครับ ของอาจารย์เสือเหมือนกันนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับ ที่อาคากันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่แปดคู่นะครับผมเนาะแปดตัวแปด
เอ ตัวนี้สี่คู่แปดตัวนี่เท่ากับข้างละสี่คู่
ใช่แปดตัว นะครับ แต่ตัวนี้ดัน12เด็ดเส้นกลางเนี่ยสบายๆเลยนะครับ
ครับผม
ถ้า 18 วอย3นิ้วได้อยู่ข้างละ2ได้อยู่นะครับผมตัวนี้หม้อแปลงก็ไฟสูงนะ
อ่ะ
ไฟตัวนี้ 65 นะครับ ไฟ 65 นะครับหม้อแปลงเนี่ย
ใส่ราคาเลย
3,800 บาทเท่านั้นเองนะครับผมตัวนี้ใช้งานปกติไฟก็ขึ้นปกตินะครับนี่
อ่ะสวยนะครับประกอบมาสวยเดิมๆเลยนะครับผม
เรา test แล้วนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับมาถึง NPE นะครับผมนี่ครับ
อ่ะเดี๋ยว มันบ้าอ่ะ
NPE นะครับตัวนี้เป็น
รุ่นอะไร
C 2002นะครับผมตัวนี้ใช้งานปกตินะครับผมนี่นะครับดังมากเลย ตัวนี้นะครับ
ราคาลงราคาเลย
ราคา 7,700 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะครับผม
อ่ะ ตัวนี้เอาเป็นว่าเคยผ่านหมอมาแล้วกันผมดูแล้วมันมีรอยเชื่อมนะครับผมเนาะ
ครับเคยผ่านมอมานะ ครับมีรอยเชื่อม
มีรอยเชื่อมนะครับผมก็เลยตีเป็นซ่อมมาเนาะพี่เป้เนาะเราตีเป็นซ่อมมา
นะครับ ก็ ซ่อมมาก็เลยราคานี้ครับผมนะครับเลยเป็นราคานี้
ครับ แต่ cable tie นี่เดิมทุกจุดเลยนะครับแต่รื้อมาไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนหรือแค่รื้อเช็คนะครับผม
นะครับเดิมทุกจุด นะครับผมไม่แน่ใจ
เนาะ เราไม่แน่ใจแต่ TR เบอร์เดิมทั้งหมดเลย
เบอร์เดิมทั้งหมดครับ
ดูแล้วเก่าๆเหมือนเดิมเลย
นะครับ
นะครับเก่าเลย
ก็ถ้าได้เอาก็ทักมาก็แล้วกันนะครับผม
บางทีก็อาจจะเดิมก็ได้นะครับผมแต่มีรอยเชื่อมตรงนี้มาหนึ่งจุดนะครับผมไม่รู้ว่าเขาบอกว่ามันหลุดเขาเลยเชื่อมอ่ะใช้งานปกติไฟขึ้นปกติไหม
นะครับ นะครับ นะครับวันหลุด ประมาณนี้ ครับผม ก็ขึ้นปกติครับตัวนี้ครับ
อ่ะโอเคอ่ะขายต่อเลยเอา
ตัวนี้นะครับมันเป็น mix PA นะครับผมตัวนี้ SM 16 16
PM 16 FF
นะครับผมตัวนี้
FX
ตำหนิหนึ่งช่องครับผมตัวนี้นะครับผมคือ
ช่องเท่าไหร่
ช่อง7นะครับช่อง7ไม่ใช่ช่อง3นะครับผมช่อง7 นะครับ
ช่อง 7ไม่ออกนะครับผม
นะครับช่อง7ไม่ออกนะครับผมตัวนี้แต่เอฟเฟกออกปกตินะครับนอกนั้นออกปกติเลย แต่คือมันทำว่าออกไหมมันเสียบสายสัญญาณมันดังเลยนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับ
อ๋อสไลด์ต่อตรงแล้ว
ใช่น่าจะต่อตรง
สไลด์น่าจะคือมันผ่านสไลด์ไปแล้ว
นะครับแต่ใช้งานได้ครับผมนะครับเอฟเฟก
อ่ะนะครับผมโอ้ ตัวนี้แจ๋วเลยนะนี่ตัวนี้เสียงดี
นะครับเสียงดีเอฟเฟกก็สวย
เอฟเฟกต์แท้เสียงดีเลยนะครับตัวนี้ 2,700 บาทนะครับผม
เอฟเฟกแท้นะครับ นะครับเท่านั้นเองนะครับผม
ยังไม่รวมส่งนะครับ
ยังไม่รวมส่งครับ อันนี้นะครับเป็น
นะ
ยี่ห้ออะไร
PAS
PAS ครับตัวนี้เสียงดีนะครับเอฟเฟกก็ใช้งานได้ปกติเลย
กี่ช่องไม้
ตัวนี้นะครับสี่ช่องไมค์นะครับ
หกช่องไม้ข้างบนก็เสียบไม้ได้
โน เสียไม้ได้เหรอเสียไม้ได้อ่ะคือ
คอ
คอมสี่ชุดนะครับผมนี่คอมสี่ชุดนะครับ
มมีมาให้4ช่อง
นะครับสี่ช่องนะครับผม
โอเค
นี่ใช้งานปกติเลยตัวนี้ 2,800 บาทเท่านั้นเอง
เอฟเฟกต์แท้ตัวนี้เอฟเฟกต์แท้ SPX เลยนะครับนี่
เอฟเฟกแท้ นะครับ เสียงดีมากเลยครับเสียงดี
นะครับผม
นะครับนะถ้าได้เอาก็ทักมาแล้วกันนะครับผม
ยังไม่รวมส่งนะครับผม
ตัวนี้เป็น power mix นะครับผมตัวนี้นะครับ มีตำหนินะครับตัวนี้ 2,500 บาท มีตำหนิก็คือเอฟเฟกต์ไม่ออกนะครับ
เอฟเฟกต์ไม่ออก
เอฟเฟกต์จะออกเสียงซานะครับคือแค่นั้นแหละครับออกเสียงซานะครับมันจะตัวนี้เป็น
ก็
power mix นะครับผมสวย
เอาเป็นว่าเอฟเฟกต์เสียแล้วกัน
นะครับ เป็น power mix นะครับนี่นะครับแต่
เนาะ ตู้อะไรตู้ PS 15นี่ค่าละ2ใบ
1,200นะครับ
2ใบไหวไหม
ไหวครับสบายๆเลยนะครับ
เนาะพี่เป้ลองแล้วนะครับแจ๋วเลยนะครับตัวนี้
15 PS ค่าละ2 21ค่าละ4ได้ครับผมนะครับนี่นะครับแนะนำวอย
บอยอะไร
1.5 ครับผม
บอก
ได้ครับ21วอย 1.5 นะครับผม
นึกว่าบอย18 นิ้วยี่
วอย 18 นิ้วอีกแล้วนะครับผม
อ่ะ
อ่ะนะครับตัวถึง cross 3ทางหัวนิกนะครับผมตัวนี้นะครับ800 บาทถ้าได้เอาก็ทักมาแล้วกันนะครับตัวนี้ตัวใหม่ลืมเอามาขายนะครับ
ไม่เป็นไร ครอสดีครอสดีเอาเป็นว่าเราโฆษณาตรงนี้เลยครอส
ตัวนี้ นะ
DBX
ครับ
ครอส DBX 2ทาง3ทางเราก็มีนะครับผมเนาะ
ตัวใหม่เลยนะครับใหม่แกะกล่อง
ตัวใหม่เลยนะครับ
เลย
ตัวละ 1,100 บาทนะครับผมเนาะ
นะฮะ
1,200 บาท 1,100 บาทอยู่ประมาณนี้
นะครับแล้วก็มาถึงตัวนี้นะครับ700 บาทนะครับก็ตัวนี้3ทางนะครับนี่3ทางนะเอฟเฟกนะครับ RV 100นะครับผม RV 100ตัวนี้ 1,500 บาท
รวมส่ง
ร่วมส่งนะครับตัวนี้ EQ Digital นะครับตัวนี้ BDX นะครับผม 1,700 บาทนะครับผม
DBX 1,700 บาท
นะครับอันนี้
เอาปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟมีวัดโวลต์นะครับแล้วก็มี delay นะครับตอบแท็บตอบแท็บนะครับตัวนี้ 1,300 บาทนะครับผมอ่ะ
นะครับของอะไร
ของ Pro Eurotech ครับผมอ่ะ
Pro Eurotech Pro Eurotech เช่นเดิม
มาถึงตัวนี้นะครับผมไมลอยนะครับไมลอย
ไม่ลอย JBL
GBL เสียงดีนะครับตัวนี้ผม test ได้ประมาณ80 เมตรนะครับผม
อู้
80 เมตรสบายเลยนะครับ
ได้ไกลมากนะครับ
เสียงดี นะครับผมไม่เคยเห็นไมค์ที่เสียงดีขนาดนี้มาก่อนเลยครับนะครับตั้งแต่ไม่เคย
เนอพี่เป้เกิดมาไม่เคยเห็นนะครับ
เห็นนะครับผม
เนาะ
เสียงดีเสียงดีมากเลยนะครับผมอ่ะนะครับท่านใดเอาก็ทักมา
1,500 บาทเอาเป็นว่า
นะครับ
1,500 บาทนี่เรารวมส่งให้เลยนะครับตัวนี้จำไว้ดีๆนะครับเอาแคปรูปส่งมา
นะครับผมนะครับ นะครับผม นี่แคปรูปมีตัวนี้ด้วยนะครับมีสติกเกอร์แบบนี้เลยนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้นะครับอ่ะ 1,500 บาทนะครับผมอ่ะ
ตัวกลางเนี่ยอะไรตัวล่าง
ตัวล่างนี้นะจะเป็น
ซับ
sub นะครับ sub นะครับชุดนี้เป็น sub นะครับตัวนี้นะครับเป็น sub
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาเลยนะครับ800 บาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะตัว
sub bass ตึ๊บๆ
จะไปตึ๊บๆแน่นอนนะครับตัวนี้
เอา pre-tone ตัวนี้คืออะไร
pre-tone นะครับตัวนี้เป็นเบ low mid high เลยนะครับนี่นะครับเหมือนอะไรนะเหมือน pre
Low mid high
นะครับ นะครับ
เอาเป็นว่า low มีความใจมี gain มีความถี่ให้ปรับนะครับแล้วก็กลาง
นะครับ กับ
ก็ gain ความถี่ให้ปรับแหลมก็มีความถี่ให้ปรับ
ประมาณนี้ นะครับ
แล้วก็จะมี pre รวมอยู่ฝั่งนี้ยังแหลมไม่พอทางนี้ไม่พอเราสามารถมาจัดทางนี้เพิ่มได้นะครับ
นะครับ sub ทางนี้เติมได้ครับผมนี่อันนี้จะเป็น
เนอะเอา
sub นะครับผมจะตื้นยังไงก็แล้วแต่ชอบนะครับตื้นเลยนะครับผม
อ่ะนั่งแล้วเร็วเหงื่อแตกท่วมตัวแล้วพี่น้อง
ตัวนี้ BDX ตัวนี้เป็นตัว
Sonic
Sonic เป็น
Maximizer ตัวนี้เป็น DBX ตัวนี้น่าจะเป็นตัวอะไรสัญญาณสักอย่าง
นะครับ เขาเรียก
มีหลายท่านรู้จักอยู่
นะครับเขา boost สัญญาณให้มันใสขึ้นนะครับ
เคยขายไปเยอะ
ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้
โอเค
1,000 บาทนะครับผมตัวนี้ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟของธนากรนะครับ TNK นะครับธนากรตัวนี้
TNK
1,700 บาทนะครับวัดโวลต์ปกตินะครับตัวนี้นะครับดูนะครับนี่นะครับผมไม่ได้เสียบไฟนะครับผมนะค้รับ
เอ้ย เอ ยเอาตามนั้น
อ่ะนะครับ
โอ้อะไรระเนระนาดเอาจากซ้ายไปขวาเลยก็ได้เอาไม่
นะครับ ไมค์ก่อนครับผม ตัวนี้ไมค์ลอยชัวร์นะครับ UI 24D นะครับ ตัวนี้ลูกไม้สวยนะครับผมนี่แถมไปให้หลายๆอย่างนะครับนี่ไอ้ที่คอใส่ปลอกนะครับผมแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ 1,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะครับของใหม่นะครับแนะนำว่าของใหม่นะครับผมนี่นะครับท่านได้เอาก็ทักมาก็แล้วกันนะครับผม
1,900 บาท นะครับผม
ตัวนี้ดอกอะไร Challenger นะครับผมตัวนี้ 1,500 วัตต์นะครับที่8โอห์มนะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยมากเลยเดิมๆนะครับผมตัวนี้ใช้งานปกตินะครับผม
นี่นะครับสภาพ
นะครับผม นะครับ
ก่อนหน้าดอกนี่ดำปีเลยนะครับนี่
นะครับ
สวยมากนะครับผม
ดอกละปีนะครับไม่มีเบียดนะครับผมนี่นะครับดอกละ 3,700 บาทเท่านั้นเองนะครับดอกละนะครับ
เดิมๆ Challenger ตัว 1,500 วัตต์นะครับผมเนาะ
ครับผม ตัวนี้นะถึงดอกเขาเรียกดอกอะไรเนี่ยมันไม่มีโลโก้มานะครับ
Neo ไม่มีโลโก้น่าจะเป็นดอกกิฟหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะครับผม
ตัวนี้สวยมากครับ เดิมนะครับไม่มีเบียดนะครับตัวนี้ดอกนี้ได้มาชุดนี้สวยมากเลยนะครับตัวนี้นะครับดอกละ 1,000 บาทเอ้ยดอกละ 1,000 บาทนะครับนี่คู่นี้ก็จัดไปเลยครับนี่นะครับดีโอครับผม
Neo ความใส่กันเลยพี่เป้ความใส่กันเลย
ใครจัดคู่นี้ความไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันตะโม
นะครับผม เดี๋ยวมันตะมอลโอเค
นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดอกนี้เลยนะครับให้ดูนะครับดูโลโก้ก่อนนะครับตัวนี้เป็นโครงโลนะครับ12 นิ้ววอย3 นิ้วนะครับผมสวยๆนะครับคู่นี้นะครับผม ดอกละ 1,000 บาทนะครับ
โครงหล่อ
ดอกละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
ความใส่กันเลยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับข้างหน้าสวยเลยนะครับสวยมาก
ผม สวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นดอกโครงหล่อเหมือนกันนะครับ
โครงหล่อเช่นกัน
ตัวนี้ดอกยี่ห้ออะไรนี่นะครับ
เราไม่แน่ใจโครงลักษณะนี้มันหลายแบรนด์มากที่เอามาแปะโลโก้หรือว่าแปะชื่อของร้านตัวเองนะครับผมหลายท่านมาก
ไม่แน่ใจนะครับ นะครับ นะครับ นะครับแต่ว่า ดอกมันเดิมนะครับดอกเดิมทั้งสองคู่เลย
ไว้3หรือไว้4ทำไมใหญ่แท้
วอย3กับวอย3 นะครับผม
โอ้ทำไมใหญ่แท้ดูไว้ว่ะ
นะครับ นะครับ
เหมือนไว้4เลยพี่เป้
เหมือนวอย 4เลย
เทียบกันกับตัวอื่นดิ
ถ้าวอย4เราเก็บไว้ใช้เองนะครับผมเพราะว่าเราใหญ่เหมือนกันนะครับ
ใหญ่เหมือนกันโอเค
ใหญ่ อันวอย3 นิ้วนะครับผม
ดอกละเท่าไหร่700 บาทไว้3
ดอกละ700 บาทเท่านั้นเองนะครับโครงหล่อนะครับผม
นิ้ว โครงหล่อ ความใส่กันเลยสวย
นะครับตัวนี้นะครับ KTH
KTH ตัวนี้8 โอห์มเป็นรุ่น 8โอห์ม
นะครับ 8 โอห์ม นะครับตัว8โอห์มนะครับ350 วัตต์นะครับ impedance 700 วัตต์นะครับผมตัวนี้
อิมพีแดนทา
อะไรอันว่าอะไร
ตัวนี้คือ peak ที่700 วัตต์
ก็
peak ที่ 700 วัตต์นะอิมพีแดนก็8โอห์มนั่นแหละพวกเนี้ย
นั่นแหละครับใช่นั่นแหละครับ นั่นแหละครับอิมพีแดน8โอห์ม
เนี่ยแหละอิมพีแดนคือ 8โอห์มนะครับผม
ผมลืมไปนะครับตัวนี้ดอกละ950 บาทเท่านั้นเองมีอยู่
เนาะ 8 ดอก
8 ดอกครับผมถ้าได้เอาก็
ไม่ใช่คู่เนี้ยราคานี้แต่อีก6 ดอกเนี่ยอีกหนึ่งราคาครับ
ครับผม
ผมเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นหมวกเป็นหลุมนะครับ
นะครับอีกรุ่นหนึ่ง นะครับตัวนี้
เริ่มเอาเงินไหมหรือไปดูก่อนจดรายการเอากระดาษไปจดไหม กระดาษไปจดรายการก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาเงินไปซื้อของเนาะ
นะครับตัวนี้นะครับ NPE นะครับ
ต่อเลย
NPE ตัวนี้วอยแหลมนะครับ
หันมา
แหลมจรวดนะครับ
ตัวนี้วอยเท
วอยเทอันนี้
ตัวนี้ดูสิ
วอยเท
โอ้วอยเททั้งสองเลยนะครับ
นะครับ
ตัวละ350 บาทแต่ขายเป็นคู่นะครับคู่ละ700ยังไม่รวมส่งนะครับผม
350บาทเท่านั้นเอง จรวดนะครับ ตัวนี้นะครับ
ทีนี้เป็นอบอ้อมนะครับผม2 ดอกเนาะ
อบอมนะครับ2 ดอกดอกละ300ครับผม
ดอกละ300เนาะแหลมจรวด
ครับ อันนี้มีอะไรนี่750นะครับตัวนี้สวยๆเลยดอกละ
BMD 750
นะครับดอกละ 1,000 บาทเท่านั้นเอง
ดอกละ 1,000 บาทนะครับ
นะครับผม
ตามนี้เลยนะครับผม
ถ้าได้เอาก็ทักมา ก็แล้วกันนะครับ
เอาแหลมอะไร
อันนี้แหลม ของ Pro Eurotech นะครับผมตัวนี้ขนาดเท่าไหร่นะ
ขนาดเท่าคอม50
นะครับนี่ปากแบบนี้เลยนะครับ
ปากตัวนี้เป็นปากมีเนียม
ปากมีเนียมนะครับแข็งมากนะครับ
ปากมีเนียมหรือเหล็กหล่อเนี่ย
เล็กหล่อครับไม่ใช่มีเนียมก็เล็กหล่อครับผม
หนักป่ะ
หนักครับหนักหนักเอาเรื่อง
อ๋อปากเหล็กหล่อปากสวยมากนะครับตัวนี้
นะครับ นะครับผมตัวนี้800 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่เลย
ชุดพร้อมปาก
ชนพร้อมปากเลยนะครับผม
พร้อมปากนะครับผม 800 บาทเท่านั้นนะครับผม4ตัว
800 บาทนะครับ มีอยู่ 4 ตัว 6 ตัวครับผม
6หรือ4 4ตัวนี้มี4วันนั้นมา4
มีอยู่6 ตัวครับผม
มาจากไหนอีก2
มาจากนี้แหละครับ6 ตัว 6 ตัวครับ
ผมเห็นตั้งตรงนี้4เอง
นะครับ
อ๋อไม่เป็นไรขายต่อเลย
งั้นขายต่อเลย
จะมีกี่ตัวก็ราคาเท่ากัน
ตัวนี้นะครับขายเลยครับ
ชุดละ950 บาทนะครับผมตัวนี้เป็นคาเนะ WR 510ตัวนี้กี่โอห์มตัวนี้เป็น16โอห์มนะครับผมเดี๋ยว16โอห์มนะนี่ชัดๆ16โอห์ม
นะครับมีอยู่4 ตัวครับผม
อ่ะ
<laughs> นะครับผม
ผมเป็นคนเขียนราคาลงบินเองน่าเทียงผมอีก
นี่ นะครับนี่
สงสัยอยากปากแตกอ่ะ
มาดู หน่อย
ได้เจอปลายคางแล้ว
นะครับผม
ไม่มีปลายทางปลายคางอย่างเดียว
อ่ะ นะครับไม้นะครับตัวนี้ Sennheiser นะครับตัวนี้
ตัวนี้เคยขายไปไหม
เคยขายไปตัวนี้
เกือบ100ตัวแล้วมั้ง
50ครับผมทรงไม่หวาดไม่ไหวนะครับตัวนี้เป็น Sennheiser นะครับตัวนี้รุ่นสวิตเสียงดีนะครับตัวละ 500 บาท
เสียงดี ครับท่านใดรับไปที่เอาไปลองใช้งานแล้วนะกรุณาคอมเมนต์มาในช่องเราด้วยนะครับผมเนาะ
นะครับ นะครับว่าเป็นยังไง
ว่าเป็นยังไงเสียงดีสมราคาไหม
นะครับ นะครับ นะครับ
ถ้าไม่สมราคาผมจะได้เลิกขายนะครับผมเนาะตัวละ 500 รวมส่งนะครับผม
นะครับโลเช็คนะครับผม นะครับ500รวมส่ง
ก็ตัวนี้กำไรเอาง่ายๆเลยกำไรผมไม่ถึง100อ่ะต่อตัวเอา
ครับ50 บาทครับ ตัวนี้นะครับชัวร์
50 บาท
นะครับ
SM 58
SM58 ตัวนี้เสียงดีเหมือนกันนะครับตัวนี้
500 บาทตัวนี้แนะนำเหมือนกันเสียงดี2ตัวเนี่ยเสียงดีเซนกับชัวตัวนี้นะครับ
500 บาทนะครับผม นะครับผม นะครับ
SM 58นี่มาจากไหนหนึ่งเส้นนี่
มาจากในรัง
เอาเดี๋ยวผมถ่ายชัดๆก่อน
นะครับ
2 คูณ 0.5 71 เมตร
นะครับ
เป็นสายไฟเอาเต็นท์ก็ได้นะไฟเต็นท์ดีกว่านะครับผมเนาะไฟเต็นท์
นะครับ ได้
71 เมตรขายเท่าไหร่ไม่เห็นลงราคาเลย
ไม่ลงราคาครับผม
เอา71 เมตร2คูณ 0.5 เอาเป็น500 บาทรวมส่งไป
นะครับ
500 บาทรวมส่งนะครับผมตัวนี้
เดี๋ยวผมจะลงราคาให้นะครับ500 บาท
เอาเขียนตรงนี้แหละ
นะครับ
เขียนตะแคงมาจากนี้
นะครับ
จากโน้นมานี่
500 บาทรวมส่ง นะครับส่งนะครับ
นะครับ
นะครับ
ตามนี้
นะครับ
พี่เป้แกสุดยอดฝีมืออยู่แล้ว
นะครับผมนี่สเตย์นะครับผมตัวนี้นะครับ
ชุดละเท่าไหร่
ชุดละ350 บาทรวมส่ง
350 บาทนะครับรวมส่งนะครับชุดละ350
นะครับ นะครับ
บาทรวมส่งยาว10 เมตรมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ไม่ต้องหันไปมองนะครับ
นะครับมีเยอะอยู่นะครับผม นะครับ
อันนี้อะไรแปรง
แปลง
เราไม่ขายนะครับผมแปรง
นะครับ อันนี้
พี่เป้ไว้แปรงฟัน
นะครับตัวนี้
นะ
คู่ละ300 รวมส่ง
อันนี้ คู่ละ 300มาจากไหนไม่เคยเห็นในร้านเลย
นะครับมาจาก
ตัวนี้แอบเข้ามาอีกแล้วใช่ไหม
นะครับแอบเข้ามา
ตัวนี้ผ่านด่านไหนมาตัวนี้เสียค่าผ่านด่านนะครับผมเนาะ
นะครับผมเสียครับบาดาล
อ๋อครับต้องเสียค่าผ่านด่านนะครับผม
นะครับตัวนี้เหมือนกันเลย
อันนี้ก็เหมือนกันต้องเสียค่าผ่านด่านนะครับ
นี่ ตัวนี้
อยู่ๆคุณจะข้ามมาเฉยๆไม่ได้นะครับผมเนาะ
นะครับ ตัวนี้นะครับ300นะครับ300นะครับผม300 บาท
โอ้อันนี้แหลมอย่างเดียวนะครับผมโอ้ตัวนี
เลนหนึ่งเดียว นะครับสวยมากนี่
้เสียงดีไหม
เสียงดีครับตัวนี้
โอ้ G E ไม่ใช่ GD
ไม่ใช่จีดี
ผมนึกว่า GD ถ้า GD นี่ผมขายตัวละ800นะครับนี่ถ้า GD อ่ะ
นะครับ และดอกแหลมนะครับผม
ถึงจะเป็นแหลมก็ต้องขาย800นะครับถ้า GD
ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นกลางหนึ่งแหลมหนึ่งนะครับผม
ฮะ
นี่กลางนี่แหลมนะครับเข้าออก อันนี้ดอกแหลมอันนี้ดอกกลาง
อันนี้เข้า
ครับเป็น2 คูณ 1ครับผม2 คูณ 1ครับผม
อ๋อ network บ้านแพ้วนะครับตัวนี้เป็น
นะครับ
network บ้านแพ้วนะครับผมนึกว่า
ครับ
GD
นะครับบ้านแพ้ว
ตกใจหมดเลย
ท่าสว่างครับผม
บ้านแพ้วท่าสว่างบ้านแพ้วสมุทรสาคร
นะครับสี่ตัว 300 บาทเท่านั้นเองนะครับอ่ะนะครับตัวนี้นะครับ
นะครับผม เนาะ เอา อันนี้ลักลอบเข้ามาอีกแล้ว
ลักลอบเข้ามาอีกแล้วครับ
เสียค่าผ่านทาง
ตัวนี้นะครับ คู่ละ200 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือจะเหมาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมมีราคาให้แน่นอน
ให้ทหารพรานเราแล้ว เอา รวมส่งให้
นะครับ
3 4 5 6 7 8 800รวมส่ง1 2 3 4 5 6 7 8 800รวมส่งนะครับผมเอา
นะครับ อันนี้ network ตัวนี้มาจาก
วันนี้ตัวละพันนะ
ตัวละ1,000 บาทนะครับตัวนี้ของแพงนะครับตัวนี้เป็น mid high
แหลมอย่างเดียวลูกพี่
แรงอย่างเดียวยังไงเนาะมีสองนะครับนี่ mid high นะครับดูดีๆนะครับ
โอ้
นะครับ
mid high ตัวนี้
นะครับ
เดี๋ยวดูปินแป๊บหนึ่งนะครับ
นะครับเข้าออกสองนะครับนี่
อ๋อใช่นี่ mid high
นะครับเป็น2 คูณ 1นะครับ
ไหนดูขาตัวนี้ก่อน
นะครับ
โอ้อันนี้ของใครเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
ของผมครับ
TH Network Two Way
นะครับ
อ่ะเอาเป็นว่า
ตัวละ100 บาท
8ตัวเนี่ย800รวมส่งเลยนะครับตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับผมเนาะ
ลงส่งเลยนะครับผม 2คูณ 1นะครับนี่
นะครับ
นะครับ mid high นะครับนี่นะครับอันนี้แหลม
เข้าทางนี้ in นะครับขาเข้า
ครับ นะครับ
อันนี้ขาออก mid high นะครับผมอ่ะ
เข้านะครับ สองทางนะครับตัวนี้ถูกๆไปเลยนะครับผม
ตามนี้เอา
นะครับ
ขายตู้หน่อยไหมพี่เป้ขายตู้หน่อยไหม
นะครับ ตู้
ร้อนมาก
ตัวนี้ตู้เสียงกลางนะครับผมตู้เสียงกลาง
วันนี้โมจะนับ
โมมาแล้วนะครับโมมาแล้วเสียงดี
โมมาแรงมากนะครับโอ้ถ้าเป็นรถยนต์นี่
นะครับ แรง
ลูกสูบพัง
ครับ
ชาบละลาย
นี่โมแล้ว
นะครับผมเนาะ ชิบหายหมดอะไม่เหลือ
โมมาทั้ ง8 ใบนะครับผมนี่นะครับเอาไปเช็ดเช็ดทูๆก็
อ่ะ เอาเป็นว่าตั้งเนี้ย4ใบเนี้ยผมขายอยู่
นะครับผม
1,400 บาทนะครับผมจะมีตะแกรงหยิบมา1ใบ
นะครับ นะครับตะแกรงนะครับ
ตะแกรงมีฟิลเตอร์
นะครับ
ให้นะครับตะแกรงรูกี่เหลี่ยมรูหกเหลี่ยมไหม
ปีเตอร์นี่ รู
ตะแกรงรูหกเหลี่ยมมีฟิลเตอร์ใส่ให้นะครับทุกใบนะครับผมแบบนี้
นะครับผม นะครับใส่แบบนี้เลย นะครับหรือท่านจะมารับเองก็ได้นะครับผม
นี่ เอาค่าส่งผมว่าเกือบแพงกว่าตู้
ยินดีนะครับ นะครับ
เดี๋ยวผมให้ดูข้างๆนะครับผมนี่
นะครับ
ข้างๆประมาณนี้นะครับจากล่างขึ้นบนเลยนะครับช้าๆนะครับผมอ๋อประมาณนี้ ด้านหลังนะครับจะมี plate อยู่2ชุดทุกใบเลยก็ยังงงๆอยู่แต่รู้สึกว่าเสียบช่องอะไรนะพี่เป้เมื่อวานสีแดงหรือเปล่าฝั่งนี้เอาเป็นว่าท่านไปไล่สายเอาเองแล้วกัน
ดูแล้วแต่มันมีสองชุดครับมีสองชุดเลย
นะครับตัวนี้เขาทาสีมาหนานะครับ
ครับหนามาก
เหล็กมีขอบชุดแขวนเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะว่าเอ้ยส่งอะไรมาให้เรา
นะครับ นี่ นะฮะ
เป็นอย่างนี้นะครับผมเราเสียบไปแล้วก็มีกล่องสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็น็อตตัวผู้ตัวเมีย
นะครับ
อ่ะฮอนขายเท่าไหร่นี่ฮอน 3,000 บาทเอา 3,000 บาทของยี่ห้ออะไรนี่ฮอน 3,000 บาทโอ้ไม่มีซื้อมาจากร้านเสียงไพศาลสุรินทร์นะครับผมเอา ของเฮียเลี้ยงร้านเสียงไพศาลสุรินทร์บ้านเรานะครับ
ตัวนี้กี่ยู
อันนี้ จับมันตั้งเลยสิอันนี้ข้างล่างมั้ยเนี่ยลูกพี่
นะครับตัวนี้กี่ยูนะครับ
ตัวนี้ 4U
4U
ลึก19
4U ลึก10
19ลึก19
ลึก18เอง
เอา18ก็18เอา 19 ก็ใส่ได้นะครับ18 19ใส่ได้ปิดฝาได้
ลึก18 เอง นะครับ นะครับ 4U นะครับผมตัวนี้
ตัวนี้เดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อนตัวนี้เป็นไม้นะครับผมนี่ที่ผมจับเนี่ยเป็นไม้อัดเลยนะครับผมเนาะ ไม้อัดทาสีดำแต่อุปกรณ์ก็จะเป็นอุปกรณ์ของแร็กโดยตรงเลยครับ
นะครับ นะครับ
4U ลึก18นิ้วตัวนี้
นะครับเท่าไหร่ดีครับ
1,400 พอ
1,400 บาทนะครับ
1,400 บาทยังไม่รวมส่งนะครับผม
นะครับผมตัวนี้เป็น compact นะครับผม
คอมแพคไม่มีฝา
ไม่มีฝานะครับตัวนี้เป็น compact นี่เลย compact นะครับผม
ตัวนี้1 2เดี๋ยว1
นะครับ
2 3 4 5โอ้จะ6 U ก็ไม่6น่าจะ6 U เอาเป็นว่าคร่าวๆคร่าวๆ6 U ก่อนนะครับผมลึกกี่นิ้ว
นะครับลึก 11นะครับผม
ลึก 11
นะครับ ลึก11นะครับผมลึก11ก่อนนะครับผม
เอาตีไป 6U
6U นะครับผม
6U ลึก11ตัวนี้โลโก้คอมแพคตามนี้เลยนะครับผมนี่สวยเลยสภาพสวย
ตัวนี้ นะครับ เท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดีครับ
ตัวนี้ 1,000 บาท
1,000 บาทนะครับผม
ข้างล่างเป็น เอาอันนี้ออกเลยเอาบนนี้ออกเลย
นะครับ นะครับ
ข้างล่างเป็นเก๋แรกเลยนะครับนี่
นี่
ของเก๋แรกนะครับโอ้ลูกพี่ตลับกระบาดตลับตะปูไม่เป็นไร
นะครับ
ยังไงก็เป็นแรกของเก๋แรกอยู่แล้วนะครับ
นะครับ
แรกเจ้าดังนะครับโคราชบ้านเรานะครับผมเนาะ
นะครับ
ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะโคราชแล้วครับเก๋แรก
นะฮะ นี่ อย่างนี้
ใส่มิกนะครับมิกเล็กฝั่งนี้ไว้ใส่เงิน
ใส่ iPad ก็ได้นะครับผม
นะครับผมใส่เงินใส่ iPad
นะครับ iPad ใส่
ได้หมดนะครับผม
iPad ได้นะครับผม
ใส่ฐานใส่ไม้ลอยใส่อะไรได้หมดนะครับผมเนาะ
นะครับตัวนี้เท่าไหร่ดี
มิกเอาออกขากลับก็ใส่เหล้าเบียร์กลับบ้านเรานะครับผม
นะครับนี่ ก็เอาไว้ให้เจ้าภาพนั่นเลยครับผม
<laughs> มีก็ไว้
อ่ะตัวนี้เท่าไหร่ครับผมตัวนี้
แถม ตัวนี้เก๋แรกนี่ของแพงเด
นะครับ
ผมขายอยู่ 1,300 บาทแล้วกัน
นะครับไม่แพงครับ 1,300 ครับผม
เอาแค่นั้นแหละถูกๆเลย
นะครับ 1,200 บาทเท่านั้นเองนะครับผม
ถูกมากนะครับ
นะครับ
ค่าจัดส่ง200
นะครับตัวนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟมาดู
มีวัดวุ้นมาดูอีกแล้วมาดูได้เจอลิขสิทธิ์หรอก
นะครับ นะครับมาดู
ลิขสิทธิ์
18 วัตต์ 18นะครับผมนี่นะครับ
มีแต่ถามหาแต่ลิขสิทธิ์แต่กับปะระบอกกี่ใบเจอมัน
นะครับผม ตัวนี้ วัดโวลต์ นะครับเป็นเข็มนะครับผมนี่ปลั๊กวันนี้เลยเดี๋ยว
เอา ก็ ถ้าประมาณ230เข็มมันจะขึ้นเกินนะครับ
ครับผม
เกินไปประมาณ